สวัสดีค่ะทุกคน Suzystation นะคะ วันนี้ค่ะสุเอาดอกไม้ในสวนข้างบ้านมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สวยๆค่ะอดที่จะถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิป สั้นๆให้ทุกคนได้ดูความสวยงามของดอกกุหลาบที่นี่นะคะทุกคน มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยมากๆ โอ้โห สวยมาก สวยมากๆจริงๆ ดูค่ะ กุหลาบทั้งนั้นเลย นี่ แดงสะพรั่งเลยค่ะ เดี๋ยวสุจะพาไปดูฝั่งนู้นอีกนะคะ นู้นจะเป็นสีชมพูนะคะทุกคน โอ้โหดูตรงนี้ก่อนค่ะ อันนี้คล้ายๆกับสี สีอะไรเนาะ สีเลือดนกหรือเปล่า สวยมากค่ะทุกคน ดูค่ะ ช้าๆ ช้าๆ สวยอ่ะ อยู่ในดงกุหลาบนะคะวันนี้ นี่ ชื่นชมความสวยงามของเธอมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าอีกนะคะ หือสวยมากๆ สวยมากๆ สวยมากๆ สวยมากๆค่ะทุกคน ดูฝั่งนู้นค่ะ สีชมพู นี่สีขาวตรงนี้ สีชมพูตรงนู้นค่ะ ดอกใหญ่มากๆ โอ้โห อันนี้ถ้าไม่ได้เดินมาตรงนี้คิดว่าเป็นดอกกุหลาบปลอมนะคะทุกคน โอ้โห ดูความสวยของเขาค่ะ นี่ กุหลาบทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ซุ้มของเขา ซุ้มกุหลาบเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้สีขาวอีกแล้ว โอ้ ซุ้มกุหลาบค่ะ ซุ้มกุหลาบขาวอันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวสุจะให้ดูดอกนี้นะคะ นี่ ใหญ่มากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะใหญ่มากๆ ดูความใหญ่ของเขานะคะ โอ้โห อือหือ อือหือ สวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะทุกคน ได้ยินเสียงผึ้งไหมคะ เดี๋ยวสุจะพาเดินเข้ามาในซุ้มนี้นะคะทุกคน ซุ้มของเขา อันนี้ของจริงนะคะทุกคนไม่ได้ ของปลอมนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ วันนี้สุก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Suzystation บ๊ายบาย